เอาเขาแล้วครับ เอาเขาแล้วครับ วงการสะสมเหรียญตอนนี้กำลังสะเทือนครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับพ่อแม่พี่น้องสะเทือนมากๆครับ นี่วันนี้เราได้เหรียญใหม่มาสิงๆครับ นี่ครับ จากแม่ค้าทอนที่ตลาดพ.ศ. 2551 วงการสะเทือนยังไงครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังครับพ่อแม่พี่น้อง ก่อนอื่นเราไปดูกูรูหลายๆช่องในช่อง YouTube ก่อนว่า ให้ราคาเหรียญพ.ศ. 2551 พระเศียรเล็กนี่ยังไงนี่ครับพี่น้องวันนี้ผมได้มาแบบฟลุกๆครับนี่ครับ แม่ค้าทอนเหรียญให้ครับ เนื่องเราไปซื้อของ นี่ครับ แล้วผมก็ได้เช็คไปทางกูรูหลายๆช่องครับในช่อง YouTube นี่ครับ 2551 นี่ครับผมพ.ศ. 2551 ก็ที่คนกำลังสะสมตอนนี้มีพระเศียรใหญ่กับพระเศียรเล็ก แต่ว่าพระเศียรเล็กนี่ราคากำลังพุ่งครับพี่แม่พี่น้อง เอาไปดูกันก่อนว่ากูรูรับซื้อกันในราคาเท่าไหร่ในหลายๆช่อง YouTube มาดูกันก่อนพี่น้อง
Yeah, I just wanna be the greatest. Everybody knows my name, shit. I'ma have this whole fucking game list, spitting with insane wit. And I'm gonna be famous. Ain't nobody able to delay this. Coming up, I had a vision to make it. Never wanted to be nothing, always wanted to play shit. Sit in class, always wondering why I learn the same shit. How the hell am I different if we all know the same shit? I ain't never let them doubt me, it's about me. Keep my head down.
โอเคแล้วครับ เมื่อกี้ผมได้ แปะเป็น ข้อมูลเบื้องต้นที่กูรูเกจิรับซื้อในช่อง YouTube ว่าแต่ละคนแต่ละกูรูนี่ให้ราคาประมาณเท่าไหร่ครับพี่น้อง วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติคร่าวๆของเหรียญนี้ให้ฟังครับ นี่ครับเหรียญ2551 นี่ครับพ.ศ.นี้ครับ พระเศียรเล็กครับ ตอนนี้ก็เป็นที่จับต้องของนักสะสม รัชกาลที่ 9 ครับเหรียญ10 บาทครับนี่ครับพี่พ่อแม่พี่น้องใครมีก็รีบหานะครับ ตอนนี้มีหลายราคาจังเลยครับ ก็ลองไปศึกษาตามข้อมูลที่ทางช่อง YouTube หลายๆช่องเขาให้ราคากันครับ วันนี้ผมได้มา1เหรียญผมก็เลย เอามาโชว์แล้วก็เอามาแบ่งปันความรู้ให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันนี่ครับ ใครมีก็รีบหานะครับ นี่ตามเห็บหมากตาม กระปุกออมสินตามอะไรก็แล้วแต่ครับ อันนี้เป็นพระเศียรใหญ่ครับพ่อแม่พี่น้องเป็นพระเศียรใหญ่ อันนี้ นี่พศครับนี่พศ2551นี่ครับ2551นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูพระเศียรนี่ครับ จะเห็นต่างกันชัดเจนครับนี่ครับ แล้วก็ราคา ตอนนี้ผมเช็คไปที่ช่อง YouTube ตามที่ผม แปะข้อความไว้เมื่อกี้ครับ แล้วก็ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจ ลองไปหาข้อมูลตามช่องที่เขารับซื้อ แล้วก็สอบถามดูว่าตอนนี้ราคาแน่จริงเท่าไหร่แล้ว แต่ผมเชื่อว่าราคาสูงแน่ๆครับพ่อแม่พี่น้อง โอเคครับ ผมอุ๊ชิตับ Channel ขออนุญาตลาพ่อแม่พี่น้องที่ชมคลิปผมไปก่อน ก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดตะพึดตะพือให้กับช่องอุ๊ชิตับด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ